คุมงานสอบสวนนะพี่น้องประชาชนครับ นาวินเนี่ยอยู่กลุ่มงานสอบสวนนะคุมงานสอบสวนนะกองกฎหมายและคดี รับเงินตำแหน่งเดือนละหลายหมื่นบาทนะครับ แต่เดินสายมาเป็นชุดเฉพาะเก็บ พัฒนาขึ้นนะครับไม่ใช่พัฒนาลง เข้ามาเก็บ จับกุมโรงงานของคนจีนครับ คนจีนที่ทำผิดกฎหมายเรื่องสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์คนจีนที่มีของหนีภาษี และเวลานาวินไปโรงงานต่างๆเนี่ยเขาเรียกนาวินหลักโลครับ ไม่ได้เรียกทีละ300,000 200,000 500,000นะครับ เขาเรียกหลักล้านครับถึงได้ฉายาในวงการของคนจีนสีเทาว่าหรือคนจีนที่ทำผิดกฎหมายค้าของเถื่อนว่านาวินหลักโลพี่น้องประชาชนครับ นาวินล้อแม็กนาวินหลักโล เป็นบุคคลที่เรา กากบาทไว้เลยว่าบุคคลคนนี้ ถ้ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเอากลับมาเก็บเงินเหมือนในอดีตสมัยก็เก็บล้อแม็ก ให้กับคุณสุรพลเปรมบุตร เราเจอกันแน่นอน ทุกมิติทุกรูปแบบที่เราจะต้องมีการสู้กันอย่างตาต่อตาฟันต่อฟันเอาง่ายๆว่า ก่อนกูเกษียณอีก1 ปีเนี่ย ล่อกันเจ๊งไปข้างนึงอ่ะ เอาให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง วิ่งเงินคดีแตงโมเลย ขนาดนายผมขอผมเรื่องจราจรกลางผมยังไม่ให้เลย ทั้งที่เคยมีบุญคุณกับผมแต่ผมได้ตอบแทนบุญคุณนายผมไปแล้ว ดังนั้นบุญคุณผมกับนายวันนี้ไม่มีอะไรติดค้างกัน ดังนั้นเมื่อขอผม ผมจึงไม่ให้ นายผมเลยแม้แต่เรื่องเดียว นายผมทุจริตผมก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย เพื่อนนายทำผิดมาขอผมผมก็ไม่ให้เพราะผมถือว่า บุญคุณต้องทดแทน ผมไม่เคยลืมบุญคุณใคร คนที่มีบุญคุณต่อผมผมต้องช่วยเหลือแต่ขณะนี้สิ่งที่ผมทำให้กับนายผมเนี่ย มันเกินจากสิ่งที่นายให้ผมมาเป็นร้อยเท่าแล้ว ดังนั้น ต่อไปนี้ ผมไม่มีอะไรที่จะต้องตอบแทนนายอีกแล้ว อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมพูดต่อหน้าพี่น้องข้าราชการตำรวจ200,000 กว่านายเลยว่า วันนี้ผม นะ กับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่มีหนี้บุญคุณต่อกัน ไม่มีพันธะต่อกัน ถ้านายทำผิด นับจากวันนี้เป็นต้นไป ผมดำเนินการตามกฎหมายทุกมิติวันนี้ผม นะ กับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่มีหนี้บุญคุณต่อกัน ไม่มีพันธะต่อกัน ถ้านายทำผิด นับจากวันนี้เป็นต้นไป ผมดำเนินการตามกฎหมายทุกมิติ เพราะผมถือว่าบุญคุณที่นายช่วยเหลือผมหรือตอบแทนผมมาผมได้ล้างหนี้ให้กับนายทุกเรื่องทุกมิติเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า5 ปีเต็มๆเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า5 ปีเต็มๆผมไม่ให้เรื่องแตงโมกับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนหนึ่ง ผมถูกยัดข้อหาทั้งหมด9 คดีพี่น้องประชาชน เรื่องแตงโม อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกไปพบ ขอให้ผมไม่ให้ยุ่งเกี่ยวคดีแตงโม บอกว่าเด็กตายไปแล้ว ไม่ต้องยุ่งได้ไหม ผมไม่ให้ ผมโดนข้อหา9คดี2คดีแรก ให้เดชามาฟ้องผม นะ อีก7คดี ให้ตำรวจภูธรภาค1ตำรวจนนทบุรี แล้วก็หมอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ แจ้งความผมในพื้นที่ของบกนสในพื้นที่ของตำรวจภูธรนนทบุรี พี่น้องประชาชนครับ ผมไม่เคยกังวล ไม่เคยเกรงกลัวกับต่อผู้มีอิทธิพลใดทั้งสิ้น เพราะผมไม่มีแผล คนมาขอผมเยอะแยะมากมายเรื่องแตงโมผมไม่ให้ ผมสู้มา3 ปีกว่าเรื่องน้องแตงโม สู้จนศาลอาญามีคำพิพากษาว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือน้องแตงโมไม่ได้โดนใบพัดเรือน้องแตงโมเนี่ยมีคนทำให้ตาย อยากจะฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ช่วยกันไปกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนิววันของอาจารย์ปานเทพ ที่มีการเสนอ หลักฐานใหม่ของน้องแตงโม เมื่อวานนี้เปิดปฐมฤกษ์ เมื่อวันที่10 ธันวาคมเปิดปฐมฤกษ์เรื่องน้องแตงโมหลักฐานใหม่ด้วยการเปิดสกูตเตอร์4 ลำ นำเรือน้องแตงโมแล้วก็ ไปจอดเทียบในเวลา 20:30 น.มีเรือ2 ลำจอดเทียบคู่กัน พี่น้องประชาชนครับ40 เวอร์ชั่นของน้องแตงโม ผมได้มอบ คุณหมอธวัชชัยกนรินทร์แล้วผมได้พูดคุยกับอาจารย์ปานเทพได้พูดคุยกับอาสนธิลิ้มทองกุล ขอให้ช่วยเปิดเผยน้องแตงโมผมไม่สามารถที่จะเรียบเรียงเรื่องราวได้ดีเท่ากับอาจารย์ปานเทพ ผมไม่สามารถเรียบเรียงได้ดีเท่ากับอาสนธิลิ้มทองกุล แต่ผมมีข้อมูลจำนวนมาก ที่ชี้ให้เห็นว่าน้องแตงโมถูกฆาตกรรม คนบนเรือใจร้ายทำร้ายน้องแตงโม นะไม่ได้เกิดจากความประมาทเหมือนที่ใครต้องการให้เกิดจากความประมาทพี่น้องประชาชนจำเส้นผม3 เส้นได้ไหมครับ หลักการเส้นผม3 เส้นมาจาก2 คดีในประเทศไทยที่เป็นคดีสำคัญของประเทศไทยระดับชาติแล้วก็เป็นแนวความคิดของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คนหนึ่งแนวความคิดของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คนหนึ่งแนวความคิดของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คนหนึ่ง เส้นผม3 เส้น ในคดีน้องชมพู่ เกิดจากเอาเส้นผม3 เส้นไปใช้กับเครื่องซิงโครตรอน แล้วบอกว่าลุงพล เส้นผมที่อยู่บนเขาภูเหล็กไฟของน้องชมพู่ พบในรถเป็นชนิดเดียวกันกับของลุงพล แล้วเกิดเส้นผม3 เส้นมาต่อชนกัน ทำให้เชื่อว่า ลุงพลเป็นผู้ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต หลักการเส้นผม3 เส้นมาจากตำรวจระดับผู้ใหญ่คนคนนี้แล้วก็เอานำมาใช้กับน้องแตงโมเป็นเส้นผม3 เส้นให้เรือลำที่เกิดเหตุเหมือนกันพี่น้องประชาชนครับ มันมาหลักการเดียวกันเลยเส้นผม3 เส้นคดีลุงพลก่อนแล้วถึงเอาเส้นผม3 เส้นซึ่งเป็นชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน เดียวกันกับคดีลุงพลเอามาใช้กับชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีน้องแตงโมเป็นเส้นผม3 เส้นแต่ติดอยู่ท้ายเรือ3 เส้นพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เส้นผม3 เส้นของน้องแตงโมเกิดจาก การวาง จุด ตรงกาบเรือด้านซ้ายอยู่ใต้ท้องน้ำ เส้นผมเส้นที่สองอยู่กาบเรือด้านขวาอยู่กาบเรือด้านขวา เส้นผมเส้นที่สามอยู่ซอกเบาะของนายแซนที่อ้างว่านายแซนนั่งตรงที่อ้างว่าแตงโมไปจับขาและปัสสาวะ ด้วยชุดบอดี้สูทและตกท้ายเรือ ผมถึงบอกพี่น้องประชาชนว่า หลักฐานน้องแตงโมเนี่ย มีพิรุธมากมาย มีตำรวจ ชุด สืบสวนสอบสวนไปเบิกความต่อศาล บอกว่ามีหน้าที่กำกับดูแลเรื่องกล้องวงจรปิดตามลำน้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ ร้านครัวตานิดมาจนถึงจุดที่น้องแตงโมเสียชีวิต จนทั้งเรือวนไปถึง จุดต่างๆไม่เคยพบเลยว่ามีภาพวงจรปิดภาพใดที่น้องแตงโมตกท้ายเรือแม้แต่ภาพเดียว นี่ตำรวจที่ทำเรื่องกล้องวงจรปิดของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มาเบิกความต่อศาลอาญาว่าไม่เคยพบเห็นภาพใดๆก็ตามที่เกิดจากกล้องวงจรปิดของบริษัทไหนก็ตามของเอกชนก็ดีของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ดีหรือของใครก็ดีว่ามีภาพน้องแตงโมตกท้ายเรือตามที่นายแซนและตำรวจภูธรภาคหนึ่งกับตำรวจนนทบุรีทำสำนวนการสอบสวนว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือตามคำพูดของนายแซน นี่คือตำรวจมาเบิกความต่อศาลอาญานะครับพี่น้องประชาชนครับ ไม่ได้บอกเลยว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือเหมือนนายแซนพูด เหมือน พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรพูด ผมอยากเปิดคลิปให้มัน อยากเปิดให้ฟังอีกรอบ มันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ รับไม่ได้จริงๆ ผมพูดตรงๆนะ คลิปพวกนี้ผมเก็บไว้จนวันตาย คลิปที่มีการบอกว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือแล้วก็ไปโดนใบพัดเรือสองข้าง มันฟังแล้วมัน ระดับผู้บัญชาการ มันมั่นใจอะไรขนาดนั้นว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือตามคำพูดไอ้แซนแล้วมาบอกว่า เนี่ย ก็โดนใบพัดเรือสองข้าง ผมอยากเปิดอีกครั้งนะ พี่น้องประชาชนคิดดูเลยครับว่า ระดับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งอดีตนะ พูดมาได้โอ้โหไม่อายเลย ว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือเอาขาสองข้างเข้าไปคล้องใบพัดเรือ มันฟังแล้วมันน่าอนาจใจมากที่ เราเนี่ย เป็นผู้ที่รู้ เราเป็นผู้ที่รวบรวมหลักฐานร่วมกับทีมงานคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ คุณหมอ อีกท่านหนึ่งไม่ขอเอ่ยนามเพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่อยู่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญเรือรวมทั้งบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ GPS เรือลำเกิดเหตุ ไม่มีใครรับได้ครับ ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้ มันเป็นคดีอัปยศของประเทศไทยที่ผมรับไม่ได้เลย จากการที่เราเสียเงิน 700,000 บาทในการช่วยเหลือน้องแตงโม แทนที่เราจะได้เป็นพยานหรือเป็นบุคคลที่สามารถไปเอาผิดกับคนบนเรือด้วยการที่ให้ตำรวจเชิญพวกเราไปเป็นพยานในสำนวนตำรวจ กลับถูกยัดข้อหา 9 คดี ผมต้องเสียเงินค่าทนายความ 4-5 แสนบาท ในการต่อสู้คดีกับ 36 ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า ผมยอมเสี่ยงเอาตัวเองเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ผมยอมให้ตำรวจเนี่ยมาฟ้องผม 6 คดี คดีแรกเนี่ยศาลตัดสินไปแล้ว 21 ตำรวจ คดีที่2เนี่ย หนักกว่า 21 ตำรวจพี่น้องประชาชนครับ 36 ตำรวจ ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบวกผสมกับตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี รวมทั้งสิ้น 36 คน ฟ้องผมเป็นจำเลยคนเดียวต่อศาลอาญารัชดาที่พิจารณาคดีกันปีหน้าประมาณเดือน ตุลาพฤศจิกาปีหน้า รู้สึกจะเป็นตุลาคมปีหน้า 21 คนแพ้ผมมาแล้วนี่ฟ้องมาอีก 36 คน ทีนี้มีพลตำรวจตรีวสันต์ เตชะอัครเกษม เป็นหัวหน้าทีมในการฟ้องผมมาด้วยแล้วก็มีพันตำรวจเอก ที่เป็นผู้การศูนย์สืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นำทีมมาด้วย ผมรอวันนี้มานาน 4 ปีเต็มถึงวันที่ขึ้นศาล 36 ตำรวจ มาฟ้องผมเรื่องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาในคดีน้องแตงโมผมรอพลตำรวจตรีวสันต์มานานถึงเกือบ4 ปีเต็มๆปัจจุบันนี้เป็นหน้าห้องของพลตำรวจเอกตัว ไม่เป็นหน้าห้องของพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรพี่น้องประชาชนครับ พลตำรวจตรีวสันต์เป็นผู้ทำคดีรับผิดชอบคดีน้องแตงโมวันนี้ได้ดิบได้ดีได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นหน้าห้องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อนาคตจะเป็นผู้บัญชาการนะครับพี่น้องประชาชนครับ คนทำคดีแตงโมอัปยศ ได้ดิบได้ดีขึ้นมาเป็นหน้าห้องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรพี่น้องประชาชนแล้วผมไปร้อง ที่ดำเนินการทางวินัยกับพลตำรวจตรีวสันต์ซึ่งเป็นหน้าห้องของ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพี่น้องประชาชนที่ดูขนาดสำนวนของบกจรที่ไปร้องเมื่อ 13 พฤษภาคม 2567 ยังหายสาบสูญยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ใครเลยแล้วของพลตำรวจตรีวสันต์กับพวกเนี่ย ที่ผมร้องไปเนี่ย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิติรัตน์พันเพชรเนี่ยจะให้ความยุติธรรมกับผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ 21 แพ้มาแล้วไม่พอเอา 36 เลยทีนี้ รวมพลังใหม่เป็น 36 คนฟ้องผมมาเรียกเงินผม36 ล้านบาทพี่น้องประชาชนครับ บอกอัยการว่าให้เสนออัยการเรียกเงินค่าเสียหายคนละ1 ล้านบาทคือ36คนก็คือ36 ล้านบาทพี่น้องประชาชนครับ ครั้งนี้แล้ว21 คน21 ล้าน ครั้งนี้36 คน36 ล้านครับพี่น้องประชาชนครับ ผมนึกบอกว่า ไม่มีใครเจ็บปวดเท่าผมหรอก ความ ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองมา10 กว่าปี ทำงานเพื่อสังคมมา10 กว่าปีไอ้แทนที่เอาประสบการณ์ของเราไปใช้ในคดีเพื่อจะเอาคนผิดมาลงโทษตามกฎหมายจับมายัดข้อหากูเฉยเลย <laughs> ล่อกูเพราะว่ากูไม่ให้เรื่องแตงโมแค่นั้นเองอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยัดข้อหาผม9 คดีพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ผมต้องบอกนะว่า ปีหน้าเป็นปีสุดท้ายที่ผมจะทำเพื่ออะไรเพื่อทำคดีน้องแตงโมให้เสร็จสิ้น ผมไม่ยอมหยุดแค่นี้หรอกครับ วันนี้ไปขอคัดสำนวนของอัยการจังหวัดนนทบุรีที่สั่งไม่ฟ้อง มนตรี กับน้องอีกคนหนึ่งชื่อเอกที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลย หมอนภพัฒน์เนี่ยไปแจ้งความที่สภ.เมืองนนทบุรีไม่รู้เรื่องรู้ราวกับเขาเลยไปเที่ยวอยู่ๆมันแจ้งความว่าไอ้นี่มาร่วมกับผมในการแถลงข่าว สุดท้ายตำรวจรู้ว่าชี้ผิดตัวเอาสวยแล้วให้วิ่งไปปาจีนไปกราบขอร้องเอกไม่ให้เอาเรื่องเอาราวแล้วก็สั่งไม่ฟ้องวันนี้อัยการสูงสุดมีความหนังสือตอบกลับมาว่าอัยการจังหวัดนนทบุรีสั่งไม่ฟ้องนะครับพี่น้องประชาชนสั่งไม่ฟ้องผมนะในคดีหมอนภพัฒน์เนี่ยอัยการจังหวัดนนท์สั่งไม่ฟ้องแต่มีตำรวจไปวิ่งอัยการสูงสุดกลับมาสั่งฟ้องผมคนเดียวพี่น้องประชาชนคิดดูดิสุดยอดของประเทศไทยไหม สุดยอดของประเทศไทยไหม ตำรวจนนทบุรีสั่งฟ้อง สองคนนะตอนแรก3 คน ไม่ฟ้องเอกฟ้องผมกับมนตรี2 คนไปยังอัยการจังหวัดนนทบุรีอัยการจังหวัดนนทบุรีมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องผมกับมนตรี2 คนไปยังสำนักงาน ไอ้เนี่ยกองกฎหมายคดีของภาคหนึ่งที่มีไอ้แวร์เนี่ย ที่เป็นผู้ปรับผมเนี่ยเป็นผู้การกองกฎหมายและคดีไอ้แวร์บอกเห็นอัจฉริยะปุ๊บโอ้โหแม่งแย้งเลย ตำรวจสั่งฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องไอ้แวร์แย้งไปสู้กันที่อัยการสูงสุด ปรากฏว่าอัยการสูงสุดไม่ฟ้องมนตรีฟ้องอัจฉริยะคนเดียว คิดดูพี่น้องประชาชนผมรับประกันตัว 50,000 บาทที่ศาลจังหวัดนนทบุรีมาแล้ว ผมไม่ได้กังวลเลยกับหมอนภพัฒน์เนี่ยขี้ๆเลยคดีเนี่ย ผมมั่นใจว่าผมเอาหมอนภพัฒน์อยู่แน่นอนแล้วหมอนภพัฒน์เตรียมรับหมายศาลได้เลยสัปดาห์หน้าเราจะมีการแจ้งฟ้องคุณนะในข้อหาแจ้งความเท็จเราไม่แจ้งความตำรวจหรอกเสียเวลาเราฟ้องคุณต่อศาลที่จังหวัดศาลนนทบุรีพวกคุณแจ้งความเท็จแล้วคุณก็เตรียมรับหมายศาลได้เลยอันนี้บอกให้คุณรู้ล่วงหน้าเลยแล้วเดี๋ยวมาสู้กันกับพวกผม มาสู้กับพวกผมอีก ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่ากูไม่เคยกลัวพวกมึงหรอก เกิดมาชีวิตนี้57 ปีใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้ว นะ ทำความดีเพื่อชาติบ้านเมืองมา10 กว่าปี ไม่เคยเกรงกลัวใครทั้งสิ้นในประเทศไทย ผมไม่เคยรังแกคน แต่เมื่อมึงมาทำแบบนี้ กูไก่ชนเว้ยผมคนใต้สุราษฎร์ธานี นะผมไก่ชน ไม่ใช่ว่าไก่แจ้นะหรือไก่ตอให้มึงเชื่อง่ายๆผมไก่ชนครับ นะ เดี๋ยวจะบอกพี่น้องประชาชนครับว่า วันนี้นะ โชคดีครับผมมีบุญวาสนาได้อาสนธิลิ้มทองกุลช่วย ได้อาจารย์ปานเทพช่วยถือว่าเบาแรงไปมาก นะสัปดาห์หน้าผมมีความคืบหน้าเยอะนะครับ นะแล้วผมยืนยันนะครับว่า1 ปี ในปีหน้าเนี่ยปี2018เนี่ย ผมจะทำงานใหญ่มากขึ้น ต่อสู้อิทธิพลใหญ่มากขึ้นคดีเด็กๆเนี่ยให้อี้แทนคุณไปแล้วกันให้ รณรงค์แก้วเพชรไป นะให้ใครไปใครไปทำ ผมอยากทำในคดีที่มันใหญ่ๆ อย่างคดีบุกรุกป่าสงวนอย่างคดีบุกรุกป่า คดีที่ใหญ่ๆระดับประเทศผมชอบทำแบบนี้มากกว่า เพราะมันดี นะ มันไม่มีใครกล้าหรอกกับคนมีอิทธิพลน่ะนอกจากผมคนเดียวเท่านั้นที่สามารถที่จะต่อสู้กับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ในประเทศไทยได้ นะ ผม รู้ข้อมูล เกี่ยวกับ บ้านเมือง มากพอสมควร รู้ว่าอันไหนถูกต้องรู้ว่าอันไหนไม่ถูกต้อง ผมโชคดีมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุน ผมโชคดีที่ผมมีแบ็คดี นะผมโชคดีผมมีแบ็คดี ผมโชคดีที่ผมเป็นคนขาว นะ ผมจะบอกทุกคนเลยว่า ผมบอกผู้ใหญ่ว่า ปีหน้าขอท้าชน บุคคลสำคัญที่ ไม่มีใครล้มเขาได้ เขาทำผิดกฎหมายมานานเป็นปี2 ปี ไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาได้ไม่มีใครกล้าแตะต้องเขาแต่โคนันเมืองไทยให้สัญญาต่อพี่น้องประชาชนว่าก่อนตรุษจีน ผมจะเป็นคนร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับบุคคลสำคัญคนนี้ที่ หลอกลวงพี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนาน นะ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าบุคคลคนนี้ถ้าเอ่ยชื่อแล้วทุกคนจะต้องร้องอ๋อแล้วก็เขาเคยเสนอเงินให้ผม5 ล้านบาทแลกกับการไม่ให้ผมเนี่ยไปร้องเรียนเขาหรือไม่ให้ผมไปดำเนินคดีกับเขา เสนอเงิน5 ล้านบาทผ่าน เด็กคนหนึ่งให้ผม5 ล้านบาท ผมปฏิเสธไม่รับผมยืนยันว่า ก่อนตรุษจีน เดี๋ยวมึงเจอกับกูแน่นอน แล้วได้ดูข่าวแน่นอน ลงหนังสือพิมพ์ทุกฉบับแน่นอน แล้วคนที่รับปากผมทำคดีผมเนี่ย ก็คือ ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ รับปากผมแล้ว ว่าจะรับทำคดีนี้ให้ผม เดี๋ยวรอดูไม่เกินตรุษจีน นะครับ เราได้เห็นบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียง อันดับต้นๆของเมืองไทย ที่ไม่มีใครกล้าแตะ ไม่มีใครกล้ายุ่ง เดี๋ยวเจอโคนันเมืองไทย รับรองว่า มันพยาค่ะ ผมอยากทำแบบนี้ ไอ้เรื่องช่วยชาวบ้านเดี๋ยวนี้มัน ผมว่าใครก็ทำได้แล้วมีจ่าคิงพาไปร้องทุกวันมีอี้แทนคุณพาไปร้องทุกวันมีคุณปรินาไปร้องทุกวัน อย่างเงี้ยผมไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าผมมาทำคดีอาชญากรรมสำคัญสำคัญระดับประเทศดีกว่า ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องอย่างคดีพวกบุกรุกป่าที่มีอิทธิพลอย่างเงี้ย ผมได้รับการแต่งตั้งนะครับ นะ เดี๋ยวคำสั่งจะออกเร็วๆนี้นะครับยืนยันนะครับว่าคำสั่งจะออกเร็วๆนี้นะ เป็นที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการของสวนะครับในเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลเรื่องการบุกรุกป่า นะก็คือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม